ค่ะพี่น้องสวัสดีพี่สองเลยค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ
ลุยฮะ หาต่อหน่อใหม่ต่อเลยค่ะพี่น้องนี่หลังจากกินข้าวแล้ว
ลุยต่อ
หน่อแรก ไป เออหน่อใหม่ตรง
ถ้าเดมือไปจับแล้วห้ามขยับมีดพี่น้อง
หน่อใหม่ตรงมือเหี่ยว
อ่า
ไอ้หน่อหัวสักกระเทียมกิน โอ้ยขาทางพี่ โอ้ อีกหน่อหนึ่งหลีหลีทั้งผุน
อ่ะได้แล้ว
มา โอ้ขาวๆงามๆ
นี่บ่เอา
หมอหน่อยจะหลอดหนึ่งไปสิเอาอุ้ยอีกหนอหนึ่งนี่พี่น้องดู นี่หลืบเลย นาน นอนมาได้มานอนนี่มานี่
นี่แบบนี้ก็แซ่บ
เนี่ย
โอ้ย จนเมื่อยนอนนี่
เราพี่เราฟังพี่
เอ้ยเมื่อยแท้เนาะ
เราก่อนนะฟังอุ้ยแหนงไง ไห้ อืมลงลงมาแล้ว คนอ้วนนั่งยองๆ ติดพุง น้ำนางแจบได้ซะมือเหิงล่ะ
เดี๋ยวค่อยๆดูดเอาก่อน
ไปให้นางแจบนะก่อไผ่
โอ้ย
มาหารปล่อยดากลูกเต็มที่
แม่น
แค่ปากอันนี้
เนี่ยต้น
เกตปาดได้นั่น แหนงมันบ่
เนี่ย
โอ้ โอ้ปานงาสางเลย
ยืมเสียมพี่ก่อนก่อนพี่น้อง
นี่ นี่ใหญ่ๆเลขจึงๆเลย
เฮ้ย
นี่
โอ้
เออ เข้าแล้ว
ระวังน้ำซักมือเด้อ
เข้าแล้ว
เขาแล้วออกได้บ่มันเนี่ย
นี่ได้ได้แท้
อีพอ เอาดี
เบิ่งนี่
เฮ้
นี่
ปาดโธ่
อ่า ใหญ่ๆเลย
เขี้ยวหมูตัน
แม่นบ่
ง่างซ่า
ง่าแม่นง่าจ้ะ
<laughs> ง่าสร้างใหญ่พี่น้อง
อ้าว หลานแน่ ผลไม้บักกล้วยปลาแม่นบ่น้องต้น
บักกล้วยน้อยครับ
บักกล้วยหน่อยปลา
นี่นี่
แป๊บนึง
โอ้ย มันนั้นมากมันบ่ทันสุกเนาะมันเริ่มสุกแล้ว
นี่
เป็นหนักอยู่ซึ่ง
อืม เข้าไปนำบ่ได้ดอก
โอ้ยอยากเอามีดปาดเอาเด้นอนนี่ไหม ลอย
แบตใกล้สิเบิด
อืม
น้องกำลังกิน
แมน
มาเลย เนื้อสับเถือเดียวชัวเลย เห็นแต่บ่องขาว
หุ่นอู้ยอีกนอนหนึ่ง
ๆนะ
ครับ
นะ
นอนนี่อยากเอามีดปาดเอาเด้
ไล่ๆขึ้นนอไหว ฮะ ใหญ่ออกมาอีกแล้วนอที่สอง อีกนอที่สามอยู่เลิกบ่
เลิก ต้องแทงทางพุ่น
ขาดนะ โอ้หนองามเนาะ หนอหวาย กล้วยล่ะ หาเขามาในเขามาเลิกเติบ
มา
ห่างจากรถหลายกิโลอยู่พุ่นนะก็สิบ่หลายปานใดดอกมั้งสองสามโล <laughs>
บ่ขาขาขากลับบ่ไกล
ติ
นี่เชื่อรถ
แดดแห้งแห้งๆพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้ยขี้กระตือเขาก็ฮ้อง วางทางกลับกินผลไม้ป่าไปนำเอาแหง
แม่หาซอยน้องมาเฮ้ย
แนมหาหยัง
หาน้อง
หืม เบิ่งเบื้องหลังก่อน เดี๋ยวกำลังสับหน่อใหม่ ชั่วสองชั่วขาด อืม
สวยเลย
สาม สี่ <laughs> ห้าชึก <laughs> โอ้ โอ้ หก
เบิดแห้งแล้ว
เจ็ดเออเออขาดละบัดนี้ หน่อเต่าใหญ่ๆโอ้ย
พี่เด้ออีกน้อยหนึ่งมาเอาอยู่พี่เด้อ
อืม
ครับ
เอาหลายๆแบกหนักๆน้ำกัน
เสียมก็ยาวยาว
อืม
อืมพากันนั่งเศร้าเมื่อยเพื่อสิฮอดรถ
ก็คาดการไว้ว่าพัก พักอีกประมาณหาเทือถึงจะฮอดรถครับ
อ้อ เสียมค้อน ไปเรื่อยๆเศร้าห่มไปเรื่อยๆ ย่างออกจากป่า ซับมาน้ำทางเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เศร้าเมื่อยเรื่อยๆแล้วก็กินผลไม้ป่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าสิฮอดรถ เพื่อมันแซงหลายหลายค่ะพี่น้อง หลายแห้ง น่ะพากันเก็บกิน บอกว่า บอกว่าขี้นก
ต้นนี้หวานครับต้นนี้
อืม เลือกต้นกินได้เลย
เออนี่ต้นนี้ต้นนี้
ต้นนี้ส้ม
อืม
สมๆหวานๆบ่
เอ้ยอยากได้สมสม
สมๆคือบ่กินบักเหมาอันหนึ่ง
อ่ามันสมโพธิ
อืมพากันแตกสวดสวดใส่หมากใหม่ป่า
กินก็ได้ ตอนนั่งคือหาวจะน้อง
ผู้ชายกับพ่อผู้ชาย
ดำเต็มต้นครับ
ไอ้ที่ว่าไป
จ้าเอ
สุด
อุ้ยหนทางแดดระยิบระยับ เศร้าไปแล้วสี่เทื่อเศร้าเมื่อยไปแล้วก่อนสิหอดรถ ฝ่าบ่มีเมฆพักเป็นเทื่อที่หา
อืม
บัดนี้ไหนก็กินหมากใหม่ไปนำ
แม่นกินฮอดมดแดงพุ่นแล้วพี่น้อง
แบตก็สิเบิด แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ส้มส้ม สวัสดีครับ
โอ้เมื่อย ค่ะ ฮ้อนบ่แม่นหยังดอกมันฮ้อน
ต้นนี้น้อยดำอีก
แม่นหน่วยใสๆ